บริษัท OK Happy ยินดีต้อนรับ ท่านที่สนใจต้องการจะสร้างอาชีพ หรือต้องการมีรายได้เสริม เป็นระบบที่ไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อน สร้างรายได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนสูง ไม่มีทุนก็สามารถทำได้ ความเสี่ยงเป็นศูนย์ OK Happy เป็นระบบการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค สร้างรายได้จากการที่คุณไปแนะนำบอกต่อ โพสต์โปรโมทหรือการขาย โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คส่งสินค้าเอง วันนี้คุณสามารถเริ่มธุรกิจง่ายๆ ทำเงินออนไลน์อยู่ที่บ้านตัวเอง ทำได้ทุกที่ ทุกเวลา เริ่มต้นโดยให้คุณกรอกสมัครสมาชิกจากลิงก์ผู้แนะนำเพื่อรับรหัสสมาชิกแล้วทำการโอนเงินเข้าบริษัท เติมเงินซื้อสินค้า เปิดธุรกิจ หนึ่ง ชิ้น สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท บวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท คุณจะมีตำแหน่งทางธุรกิจที่สมบูรณ์ สามารถรับรายได้ครบทุกช่องทางของบริษัท ซึ่งรายได้ของคุณจะมาจาก สอง ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง โบนัสค่าแนะนำที่สูงสุดทุกครั้งเมื่อมีตัวแทนหรือผู้บริโภคซื้อสินค้า หนึ่ง ชิ้น สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท คุณจะได้รับค่าแนะนำ สองร้อย บาท ยิ่งมีผู้สนใจสมัครร่วมธุรกิจกับคุณมากเท่าไหร่ คุณยิ่งได้รับรายได้ข้อนี้อย่างไม่มีขีดจำกัด ช่องทางที่ สอง โบนัสบริหารทีมหรือ Matching รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทีมงานทุกคนที่คุณแนะนำมา ต่างไปแนะนำทำเหมือนเหมือนกัน ก็จะเกิดเป็นเครือข่ายทีมงานของคุณเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆ คุณจะได้รับรายได้ทีมกองละ สิบ บาท แปด บาท หก บาท ตามชั้นตามตำแหน่ง ซึ่งเป็นรายได้ที่มั่นคง เป็นบำนาญ เป็นมรดก แม้วันใดคุณหยุดทำงาน คุณก็ยังได้รับรายได้ไม่หยุด บริษัทยังมีโปรท่องเที่ยว แจกแลกของรางวัลต่างๆอีกมากมาย OK Happy ธุรกิจของคนมีฝัน